โอ้แข็งมาก เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับ ที่มี FC ถามมาเนาะก็เรื่องน็อตนะครับน็อตก็จะเป็นน็อตพอดนะครับ ที่ว่าให้รีวิวน็อตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีแหวนพอดนะครับ แล้วก็ เป็นน็อตนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถลงฟิวบ้านสี่แยกกันบ้างนะครับ นี่ โอ้ยเคนเอาอะไรกันเราวะ เอาซาด โอ้ย เจ้าของมือใหม่นะครับเจ้าของยังประสบการณ์ยังน้อยนะครับ
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ วันนี้ก็ หลังจากค้นฟางเสร็จเนาะแต่ว่าฟางนี้ก็คงไม่มีคลิปให้ดูนะครับ ก็มา ถอนมันต่อนะครับนี่ก็จะใช้เป็น ยันม่า TF 150ของผมนะครับ นี่ก็ดินแข็งมากนะครับ เจ้าของมันนะครับเป็นคนไถเองนะครับ นี่ก็เป็นมัน ลงฟิวบ้านสี่แยกนะครับแต่ว่าเจ้าของมาอยู่เนาะ ของมาอยู่ครับนี่ก็น้องชายเขานะครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นนะครับ รอคันสตาร์ทอยู่ โอ้แข็งมาก เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคันใหม่นะครับนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นโอ้เห็นหรือเปล่านะครับ คันที่เพิ่งต่อใหม่วันนั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ ก็ทำสีเสร็จเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็วันนี้ลงงานวันแรกเลยนะครับ ก็ใครจะดูช่วง เปิดข้างอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะผมดินโอ้แข็งมาก เมื่อวานนี้ไม่เท่าไหร่นะครับเมื่อวานดินไม่แข็งนะครับแต่ว่าวันนี้ดินแข็ง ฝั่งเนี้ย นั่นก็พ่อน้องจรวดนะครับเอา คันสตาร์ทนะครับไปสตาร์ทคันนั้นนะครับมือหมุนมือหมุน นี่ <laughs> ดินแข็งมากนะครับดินแข็งแล้วก็ปรับไว้ลึกเนาะ โอ้ เอา มันแข็งแล้วก็มันเหยียบไอ้ใบมันนะครับใบมันมันก็ลื่นนะครับ นี่ถ้าเป็น ยางดอกก็น่าจะดีอยู่ครับถ้าดินแบบนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นรถเจ้าของเขานะครับ ขับโดยพ่อน้องจรวด ขยะติดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรถลงฟิวบ้านสี่แยกกันบ้างนะครับ นี่ ภาพก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้กิมบอลนะครับ วินหน้าที่ใช้ก็เป็นวินหน้า6นะครับ วิ่งก็วิ่งหน้า6เวลาไถก็ไถหน้า6นะครับ มันไม่ได้ขยันถอดเนาะแต่ว่าหน้า6มันก็ไปได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับที่มี FC ถามมาเนาะก็เรื่องน็อตนะครับน็อตก็จะเป็นน็อตพอดนะครับที่ว่ารีวิวน็อตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมีแหวนพอดนะครับแล้วก็ เป็นน็อตนะครับ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเทเลอร์ใหม่เนาะเทเลอร์ที่ผมถ่ายไปวันนั้นนะครับ วันนั้นเพิ่งประกอบนะครับยังไม่ได้ทำสีวันนี้ก็ทำสีแล้วนะครับเป็นสีฟ้านี่ก็เจ้าของนะครับ สีเขียวนะครับ เจ้าของชื่อฟ้า เจ้าของชื่อฟ้านะครับแต่ว่ารถชื่อเขียว
ชื่อจริงชื่อแตด
<laughs> นี่นะครับ เรื่องน็อตก็ประมาณนี้นะครับตัวละมานะ8 บาทหรือ9 บาทตันเคย8 บาทแล้วแต่ความยาวนะครับแต่ว่า แหวนเนี่ยมันน่าจะตัวละ4 บาทหรือเปล่าเฉพาะแค่แหวนนะครับแล้วก็น็อตอีก ประมาณนี้แหละนะครับน็อตยาวก็เพิ่มไปอีกนะครับ5 ตังค์10 ตังค์20 ตังค์1 บาท นี่นะครับ ตัวหนึ่งก็ตกไปประมาณ 7-8 บาทแล้วครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็
ไปตัดหัว
บอกให้อะไรนะเขาบอกว่าให้ดูตอนเปิดข้างนะครับ นี่ก็ใช้สลักของ รถหกล้อนะครับ เป็นสลักใหญ่เนาะตัวนี้ก็ ตัวหลังนะครับ เปิดด้วยก่อน อ้าวตัวหน้า นี่ครับตัวหลังเปิดไปแล้วแล้วก็ตัวหน้านะครับ ตัวหน้านี้ก็เป็นตัวทำมาใหม่นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็น ตัวดึงฝั่งนี้นะครับ แต่ว่านี้ก็ช่างก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยน เป็นข้างในนะครับเอ็กเปิด ก็ยกขึ้นนะครับ นี่ออกนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดข้าง เอกปิดนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ ยังไม่มีใครทำนะประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นตัว ถ้าไปขันน็อตก็เปิดข้างนะครับ แบบของพ่อน้องจรวดนะครับ ตอนนี้ก็ทำออกมาใหม่นะครับ ใช้อะไรก็เดิม ส่วนบันท้ายเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ฝุ่นเกาะไปแล้วนะครับ จากสีดำนี่กลายเป็นสี อะไรเนี่ยสีเทาเหรอ นี่นะครับ <laughs> ทรงนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 37,000นะครับ พร้อมขับ เทเลอร์นะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ <laughs> อีก
อีก
นี่นะครับผมวันนี้ก็อาจจะไม่เต็มเที่ยวนะครับ เพราะว่ามันเหลือน้อยนะครับ นี่ก็น่าจะได้คนละ1,000 กว่าบาทนะครับ นี่ นนก็คันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ เนินสูงนะครับ ขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ เมื่อวานนี่เต็มนะครับ แต่ก็ไปได้เนาะแต่ว่าวันนี้นี่เมื่อกี้นี่ถ่ายไม่ทันนะครับ ช่วงที่รถมันไหลลงนะครับ โอ้จะผ่านไหม นี่ 6 นิ้วรอบจัดนะครับ เทรลเลอร์ใหม่ครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เคลือบนะครับ แต่ก็โอ้ใช้ได้อยู่ครับสี ไหลแน่นอนคันนี้ไหลแน่นอน มันเป็น <laughs> โอ้ยเข็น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 เอาอะไรกันเราวะ เอาซาดซาดซาดโอ้ยเจ้าของมือใหม่นะครับ เจ้าของยังประสบการณ์ยังน้อยนะครับ มันข้ามร่องมันด้วยแหละนะครับรถมันก็โยกนะครับ เออคันสตาร์ทก็หัก เอาหนึ่งสองเอ้ยเข็นขึ้นเนินหนึ่งสองโอ้ย อีกนิดนึงโอ้ยโอ้นี่นะครับผมเนินนี่ มันเป็นร่องมันนะครับ ตัดไปตัดมามันส่งไม่ได้นะครับ มันก็โยกตามร่องนะครับโน่นนี่ก็น่าจะได้ไม่เยอะหรอกนะครับ อาจจะ800-900 โลเนาะ